โอ้ย หก
ไว้ฉันพูดไทยคนนะ
ฮัลโหล ฮัลโหล สบายดีทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่คอนโดของหมู่ทุกคน วันนี้เราจะมาเฮ็ด ตำกินกับหมู่สองคน ฮัลโหล
สบายดี
จะซื้อหยัง
ซื้อพลอยดินเนอร์
จะจะได้หยัง
นี่เลยทุกคนได้กุ้งและก็หลายอย่างเลยทุกคนไปติดตามกันเลย
จะเป็นคนใส
เป็นคนปากเซเด้อ
วันนี้เราจะมาพูดไทยวอล์ก
พูดไทยก็ได้
ไปเราเข้าไปกันเลย
ไปกันเลย
ไปกันเลย เปิดประตูดิ
นี่ค่ะ
เชียบ
เชิญค่ะ
ขอบคุณครับ
ไปกันเลย
อยู่สันไหน
ชั้นสี่
ฮัลโหล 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 อืม อะไรนะ
อันนี้คือจะมาทำตำกุ้งแล้วก็ตำอะไรนะปูม้าด้วยปูม้า
มีหมึก มีปูมีสบายนาง
มีหมึกด้วยเหรอ ค่ะ
เอ๊ะ แล้วก็เดิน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 
นี่ค่ะถึงห้องแล้วค่ะ
มีงูไหม
มีงู
มีงูไหม
งูเยอะมาก
เนี่ย โห อันนี้แคบกว่าตึกสีนะ
ใช่แคบมากเลย
มาทุกคนวันนี้ก็จะเป็นเซฟเหมือนเดิมขยับมาดู อ่ะก่อน อืม สุดจานอยู่ไหนจ๊ะ อะไรอ่ะ นี่ขาดไม่ได้ ล้างก่อน
คอนโด พี่สาวนะ แกเขามาทีละ
ชอบที่ได้ที่โพสแถวบ้านเดวเดว
ว้าว ไอ้ซอบชอบ พริกเรามีนะพริกเรามีเยอะเลย
เราฉันเอาไว้ล้างไงล้าง โอเคล้างผักก่อน
แค่เธอใส่นี่ก็ได้นะ ใส่เลย
ใส่ได้ พี่สาวขายอะไรอ่ะ
อุ้ยแต่กี้มันเอาเครื่องแบบแต่กี้เขาเอาเครื่องแบบไปลงแบบว่า ไปลงอยู่บ้านไปขายอยู่บ้านแล้วก็ไลฟ์สดขายนั่นแหละ มันซื้อของในช่องนี้เองไหม คนนี้ทำ
เฮ้ยอย่าลอง
อืม
ไม่บอก
นี่อ่ะ อืม ที่ห้องกันเลย อืม
ขี้เกียจ ฉันว่าห้องฉันใหญ่กว่านี้
ใช่ห้องอะไรเอ่ย
มันจะมีหนึ่งสองสามอีกนะ ล้างกุ้ง
อืม ล้างใส่เกลือด้วยนะ
แป๊บนึง
เออเราก็ไม่ได้เอาโซดามาเนาะโซดาที่ลูกค้า
ใส่ผงชูรสได้ไหม
ไม่ <laughs>
มีดอันนี้เหรอ
ใช่เนี่ยอันนี้เข้าเนี่ยเออเนี่ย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 
ได้ได้ ไม่ต้องฉีกหรอก
เนี่ยมันมีขี้ไหม ตัวใหญ่ไหม
ตัวใหญ่มาก
ดูหน่อย
จุ๊ดจุ๊ดจุ๊ด
โอ้โห คนทำก็สวยอาหารน่าจะอร่อยนะเนี่ย
สวยไม่สู้คนจับกล้องหรอก คนจับกล้องสวยมากเลยนะ โสดด้วยโสดทั้งสองด้วย
วันนี้อร่อยแน่ เอาออกง่ายมากเลยทุกคนดูค่ะ นี่ค่ะ
ตอนนี้ออกแล้วไหมอ่ะ ยังหรือว่าออกแล้ว
ไม่มีหรือเปล่า
ออกแล้ว อืมเราออกจะหมดแล้วนี่ เราก็แช่ นะ
บอกก็ได้
ทำไม่เป็น
โอ้โหมันไข่อุ้ยไข่ไม่ใช่นะขี้มันหรือเปล่า อุ้ยหมึกที่เขาเอาไปปิ้งไงเธอ
นั่นแหละเธอ
ใช่หมึกที่เขาเอาไปปิ้ง
อุ๊ยขี้แตก
ขี้ อะไรนะเนี่ยอันนี้หือ
ไข่มันได้นั่นน่ะ
โอ้ยทุกคน
อันนี้นะขี้มันตัวนั่นนะไข่มัน
อันนี้ขี้อันนี้ไข่ ขี้มันทิ้งเลยเนาะ
อืมใครจะกินนี่
ขี้ก่อน อ๋อตัดเลยตัดห่างปล่อยวัดเลย
วัดก็ไม่รู้โอ้ฝั่งตรงข้าม
<laughs> อู้ขี้มัน
เออเธอมันเลอะ
เฮ้ยไม่เป็นไร เราก็ตัดออก เราก็ใส่ถุงนะคะ
เออเออนั่นแหละ เล็บพลอย
นี่ค่ะ แล้วเราก็จะไปลวกแล้วก็มาตำ
ไม่หั่นก่อนเหรอ
หั่นสิ
หั่นก่อนค่อยลวกดี
ได้ แป๊บนึง
ถ้าลวกก่อนจะหั่นนะมันจะร้อนนะ
อ่า ลวก นี่ระวังนะ เนี่ยปลาร้าแม่ของฉันฝากมาตั้งแต่บ้าน ตั้งแต่ปากเซเลยนะ <laughs> ฝากมากับเห็ดเผาะ
มาดาปะ
ใช่เนี่ย เหม็น
จับมันนี่
ขอล้างมือหน่อย อุ้ยเดี๋ยวเราจะสั่งกันเราอย่าตกมือกันสิ
โต่งคืออะไร
<laughs> เอากระทำแบบตรงตรงไปอย่างเงี้ยไง ก็ฉันพูดไทยคนนะ จะค้างหม้อก่อนนะคะทุกคน จะลวกหมึกค่ะ อดทนเด้อเดี๋ยวเดี๋ยวห้องกับสิขยายขวดแล้ว อย่าหัวเราะสิ เธอจะตำใส่อะไรมะละกอไหม
ขนมจีนนี่
อ๋อเอาขนมจีนมาก่อน
มีมะละกอที่ไหนเรา
เราทิ้งละ
นั่น
เราเราฝานฝานแล้วแต่ว่าเราไม่ได้กินใช่ไหมเราก็เลยทิ้งกินเมื่อเช้า
เมื่อคืน เมื่อคืนไป ไปไปเล่นห้องเราไหม ไม่ไปจะนอนโอเคนั้นนอนกัน วันนี้มาจนได้
เอาคือว่า
นู่น
พอแล้ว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 ปิดไหม
ยังพอแล้วเหรอ
มันยังไม่สุก
มันร้อนไง
ยังไม่สุกเลย
ถูกไหมเนี่ย
ยังใจเย็นๆ
เนี่ยไข่หมึก มาถึงขั้นตอนเอาขึ้นเลยนะทุกคนสุกแล้วค่ะ
ถ่ายเห็นคนด้วยเจ
แขนใหญ่มาก เอาแบบนี้เออจะได้ไม่ต้องเออ ช่วย
ช่วยช่วย
หอมมากเลย
ช่วยหมา
แต่มันไม่มีจานใหญ่ใส่แล้วทำไง
นี่หมดแล้วค่ะทุกคนอย่างที่บอก
ใส่กะละมังกินกันเลย
นี่
เอ๊ะครับได้ได้ครับครับ
ไม่
เจอย่าพูดมากได้ไหมเจ
ยังไม่ได้พูดเลย
เดี๋ยวกูจะทอดหัวปูให้กิน
ปูกินสดเหรอ
ปูกินสดเหรอไม่ลวกเหรอ
แล้วแต่ลวกก็ลวกดิ
อาจจะกินสดไหมล่ะ
กินสดได้นะ
เราก็สะดุ้งเอา
ไม่ไงนะมันยังร้อนสะดุ้งเลย
เออน้ำมันยังร้อนเอาใส่เลย
เราไม่เสร็จเลยนี่
กูเอาใส่ก่อนนะ
เอาเลยครับ
จะฆ่ากันก่อนเลยนี่
อย่าพูดไม่เพราะครับพูดเพราะ
ครับเจครับเจ
เอาอันนี้ออกไป
จองเด้อ อย่า นี่ค่ะ ว้าวสะดุ้งสะดุ้งสะดุ้ง
เปิดไฟนิดนึงเถอะขอร้อง
เปิดไฟนะ โอ้ยยากยากอันนี้ก็ได้ นี่ค่ะทุกคน
อืม
กลัวไม่สะดุ้งหรอลวกเลยเนาะ
อะไรมัน
มันเค็มนะ
เค็มเหรอ
ไม่ต้องกระทงไม่ต้องแยกเลย
เออพี่ไม่กินเหรอ ทำไม
ชอบกินปู
ชอบกินกุ้งไหม
กินได้พอแล้วพอแล้ว
กินหมาไหม
ไม่กินครับ หน้าก็หมาอยู่แล้วจะกินหมาอีก
โอ้โหก็ไม่มีใครพูดนะ
พูดเองนี่แหละ ยอมรับตัวเองยอมรับสภาพตัวเอง อย่ามีตังค์ก่อนค่อยไปศัลยกรรม
หาตังค์ไปเสริมจมูก
ว่าไม่เสริมจมูกอะทำอย่างอื่นดีกว่า
แหม
เสร็จแล้ว
น่ารับประทานมากค่ะ
เหลือสบายนางนี่หว่า
สบายนางสบายนางก็ลวกใช่ไหม
ลวก
เปลี่ยนน้ำได้ไหม ไม่เปลี่ยนแล้วแหละ
ไม่ต้องใส่นี่แหละ
อ่ะอันนี้
อาพลอยมาอยู่ฝั่งนี้เดี๋ยว
ผักก็ยังไม่ล้าง โอ้ย
แต่ก็ล้างผักข้างนอกเลยน้ำก็มีแต่เออ
เออกูก็โง่มัน มันนั่นรอล้างมือยืนมันเป็นเจ้าของห้องเลยยืนหาล้างมือมือเพื่อน
กล้องทำไม
ขอมีดนะเอากล้องพี่เจแหละ
เป็น
นี่ทุกคน นี่
คนก็สวยเออกล้องฉันสวยอันนี้มันไม่ชัด
นี่เหลือสบายนาง เยอะนะห้าถุงอะ
อ่ะ
ตำก็คือเผ็ดผัดผัก
ละหมาดแล้วละหมาดแล้ว
มันเป็นตลาดเหรอ
อะไร
มันเป็นตลาดใช่ไหมพี่เจ
ด้านหลังเนี่ย
ตรงไหน มันไม่ได้เป็นตลาดมันเป็นหมู่บ้าน
ใช่ไหมคะพี่เจ
ไม่ไม่ไม่ ข้างหลังไหน
ไอ้พลอยบอกว่าเขามาขายของทุกวันทุกวัน
มันไม่ได้ข้างหลังอันนี้มันข้างหน้า เออมันอยู่เออนั่นดีกว่า ไม่รู้ดิ
มัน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 ชวนหนูเดินไปดู แต่ไม่ใช่วันนี้นะวันหลัง
วันพฤหัสไงหยุด
ไม่เผื่อเขามีนัด
เดี๋ยวเอามาเปรียบเทียบกันดูว่ากล้องฉันกับกล้องเธอ
วันพฤหัสฉันมีนัดจ้ะ ไปทำเล็บ
กับแอนนี่เหรอ
อ่ะเขาโทรมาแล้วไงวันนั้นไงไม่ใช่วันนั้นที่เมื่อวานใช่ไหม
พี่ เออพี่ต้องให้เพื่อนหนูมานะไม่มาไม่ได้ <laughs> ฆ่ากูเลย หาวิวนอกเมืองไหม เอาเอาเอา เอา
มาดู มีคนแอบทำอะไรนี่
ล้างผักนะคะ
ล้างผักจ้า
วิวตอนกลางคืน
ถ่ายทำวิวด้วยวิวฝนตกเนาะ
อืม ฝนตกก็ดี
เปิดยังนี่
ยังเลย ไม่ต้องลวกนานมันอันนี้ มันจะเหี่ยว กุ้งไม่ลวกเหรอ
ลงไหมลงหมดเหรอ
เปล่า ลวก ลวกนิดนึงก็ได้เพราะฉันไม่กินดิบมากพอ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 
เอาอีกมันเยอะอยู่
เอาพอแล้ว
แช่น้ำเกลือก็หึงเลยนี่นะ
เสร็จแล้วครับผัก
ตกเฉยๆ
อืมมันของเยอะไง
แค่นั้นแหละ นึกว่าไอ้นี่มันกว้างเลย
แคบนะ
ถ้าพี่สาวหนูหมูอะ หมูขนม ผมมัน
มาค่ะทุกคนต่อไปนี้
เยอะแยะ
เอาผ้ารองเลยนะ
จะเล่าถึงอาหาร แต่ตอนนี้พลอยไม่รู้อะไรแล้ว
ไหนพริกพริกสดอยู่ไหนพริกสด
ดูกันค่ะเจ
เออก็ไม่เห็นครับ พัด
นี่จ้ะเจ
เอาเผ็ดไหม
นี่จ้ะเจ
ใส่แล้วเหรอ เออพัดกินเผ็ดไม่ได้ลืมจะใส่อีกก็ไม่ได้แล้ว
บุรีกูนี่หว่า ใส่อีกไหม
ไม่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 
ได้
พอแล้ว
แต่กลัวมันเผ็ดมากไง
เผ็ดก็พอสิจะใส่ทำไม อืออืออือ ก็รู้ว่ามันเผ็ดยังจะใส่ ใส่กระเทียมอีกเหรอมันจะไม่เหม็นกระเทียมหรอ
ไม่เป็นไรหรอกมันอันนี้มาเยอะมันจะได้ดับกลิ่น กลัวมันเข้าตาจังเลย
ได้แล้วแหละ
มาตะ
ปรุงเลยครับทุกคน
ขยับออกหน่อย ให้มันเห็นไกลๆเห็นหมดคน
เอา เอาชิบหายจะล้ม
ไหนพลอย
มะนาว
ฮะ ปลาแหลก
นั่นไงฝาสีเหลืองน่ะ เออนั่นแหละ
ไม่มีอันนี้เนาะ
อะไร ขนมจีนเราขึ้นมาปะ
หนูว่ามาแล้วขายให้หนูด้วยนะ
จ้า ได้เลยครับ
มะนาวล่ะอยู่ไหนตู้เย็น
ผมก็ไม่รู้ครับพัดเพราะว่ามันไม่ใช่ห้องผม มะนาวลูกเดียวนี่นะ
นี่ทุกคน
เอาเอาเอานี้ใส่ลงก่อนได้ไหม
เออ
โอ๊ย เราจะกินข้าวนี่เลยบอก
ก็ใส่ไอ
เออ
อันนี้ก็ได้กะละมังสีขาวก็ได้
เอาใส่เลยก็ได้
ไม่ล้นหรอก
น้ำค่ะนี่ค่ะ
โดยเชฟพัด
เชฟปัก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 
ฮะ อะอย่างก็ อู้ไหมอู้ไหม
เอาสิ กูเคยเห็นคนแพ้สวรรค์เขียน
ให้มันเห็นคนหน่อยลูกพี่
ดีครับ
ปาถูก
เอาขนมจีน
เออลืมใส่ขนมจีน
ขนมเส้นบ้านเงี้ยว
ข้าวปุ้นในบ้านกู ค่ะ
บ้านเขาอยู่เองเขาปลูกคือกัน
ขนมเส้น
บ้านพี่เอิญขนมเส้น เอาใส่เบิร์ดบอก เอาใส่เบิร์ดเนาะ
แล้วแต่
แล้วแต่รับฟังแต่ไม่ตัดสิน
เอาใส่น้ำก่อนไหม
แล้วแต่
ให้มัน ออกไป ออกไป
ใส่
กูไม่ได้ไร
ออกไป ออกไปไกล
พูดไกลๆเลยนะ เดี๋ยวออกไปแล้ว
ขยับออกไปอีกก็ได้ เอามือขยุมขยุม
ใส่ถุง
ใส่ถุง ไม่มีถุงอีก
ไม่มันก็ขาดอยู่ดีเพราะมันมีปูไม่ต้องหรอกเอานั่นแหละ เดี๋ยวก็แสบมืออีก
แต่ปลาเลียเลย
ไม่ได้จะบ่นให้ใครฟัง
อย่ารีบไปอยู่ไหน
ถ้ากูทำเองจะเงียบ
เออเอานี่เอา
เอาลูกเอาเอาเข้าไป
ตำครกหนึ่งนะแต่ว่าเผ็ดสามสี่คน
จืดหมดแล้วฉันว่า ตำพริกตำอะไรเออไม่ใช่
ตำพริกลงอีก
ไม่ไม่ใช่เอา
เอาปลาร้าลง เครื่องปรุงลงอีก
เออ เอาอันนี้มา
มามามาเดี๋ยวตำ
เอาน้ำเอาอะไรใส่ครกแล้วก็คนคนคนแล้วก็เทลงอีก
เอาปลาร้าใส่แล้วก็เอาน้ำใส่ไหม หรือว่าไง
ชิมก่อนได้ไหม
เออชิมก่อนเออ
เออก่อนจะทำอะไรอ่ะ
ยี่เห็นไหม
ชิม
เห็นไหมเขาบอกให้แล้ว
กูซิมกูซิมใส่ขนมจีน
เอากระซิมตัวมันนิดนึงเนาะ
แทนที่จะเราจะเอากลับเอาเออแค่แรกมันก็ได้กินแล้ว
ทำไมส้มมันเป็นอย่างนี้วะ
เป็นไง
เผ็ด ไม่นัว
โอเคแล้ว
โอเคแล้วก็พอ
เทแล้วก็พอ
เทใส่กะละมังสีขาวมันยังยังจะดีกว่าไหม
ตัวไหนกระมังสีขาว
เอ้ยไม่ใช่
โอเคกินได้
ไม่ ไม่พอ
กินด้วย
นี่
นี่
นี่เลยครับ นี่เลยครับ
เห็ดไผ่เห็ด
นี่
ไผ่เห็ด
ไม่รู้
พลอย
เอาไปอ๋อ โอ้ยหก
จะร้องไห้ให้ได้เลยนี่
ชีพ นี่
อู้ตาย
ที่ไก่วะ
เอา
อุ้ย
นี่คืออะไร
มันเน่าไง
มันเน่าเลย
เหรอ
เอาแบบไป
เอานั้นเอาออกได้ไหมอะถ้าพี่น่ะ <laughs> เอาทัพพีใส่ไปทำไม
มาดูนี่
เอาขนมนี้ใส่ได้ไหม
ไม่ต้องใส่
สวัสดีก่อน สวัสดียัง สวัสดีค่ะสภาพ
แม่ มากินจากนั้นเลยป่ะ
มีไอมี
ปล่อยเลยไม่ต้องเก็บเดี๋ยวกูเก็บเองปล่อยเลยปล่อยเลย
มีจานรองไหม ลืมอะไรหรือเปล่า
ลืมช้อน
เอา ไม่ต้องให้พลอยล้าง
ไม่เป็นไรอยู่
<laughs> เพราะเราสองคนขี้เกียจ
มีช้อนกี่อันเหรอ
ชิหาย
เสร็จแล้วทุกคน
นี่ไงช้อนส้อมอันนี้ก็ได้
ไม่มันมีอยู่ที่เจน
โอ
พอแล้ว
้
อุ๊ย สมใจอยากเด้อทุกคน
มันไม่มี มันมันยังไม่เปรี้ยวนะฉันว่านะ
อืม มันไม่เปรี้ยวมันไม่นัว
มันเยอะ
มันนัวแล้วนัวเนี่ย
มันเยอะ
มันไม่นัวแบบแซ่บๆพอจะ
ปรุงใหม่ไหม
แบบมะนาวนะ
ตำใหม่
ไม่หรอก ขี้เกียจแล้ว กินกินไปเถอะ
ไหนข้าวฉันนะ
อืมซื้อมาสองกล่องพี่เจกินไหม ซื้อมาสองกล่องเลยนะ
น้องจ๋อม โอ้ยเกลียดลูกจัง อืมใช่
อะไร เอาผักมาลูก
ฉันไปปรุงน้ำฉันไม่
ใส่ถ้วยด้วยนะ เอาออก
ใส่ถ้วยไหนอ่ะ
ไม่รู้ว่าเอาไหมใครเอาบ้าง
ถ้วยอะไรไม่ไม่ไม่เอาถ้วยอะไรเอาเอาเอามาทำอะไร
ใส่ปลากระป๋องไอ้พัด
ปลากระป๋องเหรอ
นี่
ใส่ถ้วยเยอะๆก็ได้
เอา
อืมถ้ามันกินให้มันราดแล้ว
แกะ
เกเรว
ทำไม
มันเยอะเกินไปนี่
อยู่ข้างล่างก็มีถ้วยนะถ้วยอันใหญ่ๆขาวๆพี่เจ
ฉันว่าฉันอยู่คนเดียวไปเพราะว่าฉันเยอะกว่าเธออีก
จริง ก็เพราะฉันไม่ค่อยแบบ ทำอาหารนะ กูอยากคิดฮอนไม่คิดทูเลยนะ
ไม่รู้
คิดฮอนไม่คิดทูอยู่ห้องเลย
มันไม่ซื้อไม่ซื้อ
จะไปซื้ออยู่ไหน
ในเซเว่นนะ
มีบอก
มีไหมอืม
กูกูบอกกล้ากินกูอายคน
ซื้ออะไรอ่ะ
ไม่รู้
ซึ้งซึ้ง
แซ่บไหมรสเนี่ย อร่อยเนาะ ขนาดกูอยู่กับห้องกูยังไม่รู้ว่ากูมีปลากระป๋อง อืมอร่อยทุกคน พี่เจทำอะไร
สูตรใครสูตรมัน
เอาก็คนใส่เลย
อืม
ไม่
มาเอาใส่อ่ะ
เออขี้โกงเออไม่ใช่อ่ะเขาเรียกอะไรนะ
มันจะไม่อร่อยอะดิ กินไม่หมดกัน
กินได้หมดเลยเนาะ
อร่อยไหมครับพาร์ท
อร่อยครับเจ
ไป ทุกคนพูดภาษาไทยนะจะพูดภาษาลาว
ค่ะ
ทุกคน เรากินอิ่มแล้วเนี่ย
อิ่มแล้วค่ะ
อิ่มหรือยัง
อิ่มแล้วปลากระป๋องก็หมด
ปลากระป๋องปลากระป๋องโลซา
ผู้ใดเมื่อหน้าให้ซื้อปลากระป๋อง
เดี๋ยว
ทุกคนคลิปนี้ก็ จบเพียงเท่านี้นะทุกคนอิ่มแล้วจะกลับบ้านไปนอน
บ๊ายบาย
คลิปหน้า อะไรนะเขา
เจอกันใหม่
เขาพูด เจอกันใหม่
ในคลิปหน้า
ฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe นะทุกคน บ๊ายบาย